แค่พี่น้อง อ่า ตอนแรก อ่า กอกดินไว้เนาะจ้ะเนาะ ใส่กระถางหน่อยแล้วรู้สึกว่ามันหน่อยแห้งโพด ก็เลยมาเปลี่ยนออก เพราะว่า แนมมึงแล้วจ้ะ แนมมึงแล้วว่ามันหน่อยแห้งโพดนะ เนี่ยกระถางนิดเดียว แล้วใส่อย่างนี้มันใส่ รู้สึกว่ามันจะ ไม่ได้ ไม่ได้ขนาดกัน เพราะว่าบางอันมันก็ใหญ่ใหญ่ อย่างเงี้ย เนี่ย มันใหญ่ไป ก็เลยต้องเอาออก เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางมาเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้น ทีนี้ก็จะเอาใส่ ใส่กระถาง ปลูกไป ก้าไป เอาดินออกก่อน เอานี่ลงก่อนถึงจะเอาดิน กบ กอกไว้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากระถาง ยี่สิบห้ากระถาง แบบนี้ กบดินกบ แล้วก็จะเอาเข้าไปไว้ข้างใน นี่เลย กบลง อันเล็กมันก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเง่าเล็กๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาอะไรใส่ ดินใส่ ใส่ดินเต็มไป เอาออกอีกก่อน ถึงจะเอากลับคืน เอาออกก่อนเพราะว่าเอาเข้าไม่ได้ ดินเอาก่อน โอเค นี่เลย ถมไป เริ่ม แยกข้อออกแล้ว กระถางที่สอง ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนจ้ะพี่น้อง ทีนี้ ทำอย่างนี้ แล้วก็ หน่อเขา ใส่ลงไป แล้วก็เอาดินกบนะ เพราะว่าไม่กบไม่ได้นะ เพราะว่ามัน ไอ้นี่ อากาศมันยังเย็นอยู่ เดี๋ยวหัวเขาเน่า กบดินก่อน แล้วก็จะเอาไปใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไฟไว้ แต่ว่าจะไม่รดน้ำรดอะไร คือใส่กล่องไว้ให้เขาแบบ ขึ้นเอง จะไม่เร่งเขาว่างั้นเถอะ ขึ้นเอง ดูดิตัวนี้ หน่อขึ้นเพียบแล้ว แล้วก็ดินกบ ดินก็หินเยอะๆนะ กบไป ได้เยอะมากเลย ปีหน้ายิ่งจะเยอะกว่านี้ ปีนี้ได้แค่นี้ขนาดแค่สองต้นเอง บัวหิมะแค่สองต้นยัง ได้เยอะเลย กบเลย ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะใส่ไป ตัวนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย ตัวนี้ยังไม่เห็นเลย ใส่ไปก่อนไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าตัวนี้ แล้วกบกบดิน ไม่เห็นมีหน่อ ตัดยังไงตัดไม่ให้มันมีหน่อ ฮะ มันเยอะ นี่เลย กบดิน กบดินไว้ แยก นี่เลย เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ห้อง แม่ทิพย์อ่าย้ายเขามาไว้ในนี่แหล้วเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่แม่ทิพย์แยกหน่อเขาใส่กระถางแม่จ้ะ กระถางเนี่ย อ่าบัวหิมะนะจ๊ะ แยกเขาใส่กระถาง เยอะมากปีหน้าปีหน้าสิแม่ทิพย์สิบ่แยกหลายพี่น้อง สิเอาเงาเงาเขาลงเลยสิบ่แยกหลายจังซี่เพราะว่าปีนี้ แยกออกหลาย นะ อ่า เงายี่เขาที่บ่ได้แยกออกเนาะจ้ะเนาะหากระถาง ที่บ่ได้แยกออกหลายแม่จ้ะ แต่ว่าม้วนนี่แบบว่า แยกออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นแม่จ้ะแยกหน่อเขาอ่ะ มันก็เลยหลายจ้ะ มีเท่าใดวะสัน อยู่หันพุ่นอยู่พุ่นอีกหม่องนึง รวมทั้งหมดนี่จ้ะพี่น้องที่แม่ทิพย์แยกออกเนาะ สี่สิบห้ากระถางแม่จ้ะรวมทั้งกระถางใหญ่พร้อมแม่จ้ะพี่น้อง ม้วนน้อยๆนี่ ม้วนน้อยๆนี่ สี่สิบพี่น้อง แล้วก็อันใหญ่อีกห้ากระถาง เนี่ยมึงติล่ะมันบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง จังว่าปีหน้า สิเฮ็ดใหม่ สิบ่แยกเขาสิบ่แยกหน่อเขาหลายพี่น้องเพราะว่ามันหลายเกินไปแม่จ้ะ ปีหน้าแฮ่งสิหลายจ้ะพี่น้องมึงสี่ สี่สิบกว่านี่ปีหน้าแฮ่งสิหลายกว่านี้ถ้าถ้าแยกออกออกจังซี่นะจ้ะ จังว่าปีหน้าคือสิบ่แยกจ้ะ สิบ่แยกเลยปีหน้านี่สิเอาแบบ เนี่ยสี่สิบกว่ากระถางคิดมึงติละปีหน้าน่ะ มาความหลายมันสิหลายปานใด ถ้าเฮาแยกออกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาปลูกไว้กินนะจ้ะเฮาบ่ได้ปลูกขายปลูกหยังจ้ะพี่น้อง เฮาปลูกกิน แล้วมันเยอะมากเลยนะ พอๆมันกันเลยจ้ะกับอ่า แก่นตะวัน หัวแก่นตะวันต้นแก่นตะวัน ตอนแรกก็ ตอนแรกก็มีนิดเดียวก็หวงไม่ค่อยอยากกิน เพราะว่าหวงไว้เอาพันธุ์ไว้เอาไว้ทำพันธุ์อะไรประมาณนั้น เอาไปเอามาหลายบัดที่นี่ กินบ่ทันพุ่นน่ะขึ้นเต็มอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เขายังพันได้ขึ้นดอกจ้ะ ถึงช่วงหน้าขึ้นเขาหน้าปลูกแม่จ้ะเขาขึ้นเป็นตะนาย นี่ก็สิคือกันจ้ะพวก บัวหิมะนี่ก็สิคือกันจ้ะ จังว่าแม่ทิพย์เอ่อแต่ว่าบัวหิมะนี่ ก็แม่ทิพย์สิบ่ออกไว้ข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ เอาเขาเข้ามาไว้ในนี่เพราะว่า อยู่ในนี่มันมีเครื่องทำความอุ่นล่ะ เอ่อ เขาบ่ค่อยทนหนาวคือหัวแก่นตะวันจ้ะพี่น้อง แก่นตะวันเขาทนหนาวกว่าไอ้นี่บ่ทนหนาวคือแก่นตะวันจ้ะ บัวหิมะนี่จ้ะ ก็สิเอาเขามาไว้ในนี่แล้วก็บ่รดน้ำเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าที่บ่รดน้ำคือบ่อยากเร่งเขาแห้งเนี่ยจ้ะ แต่ตอนนี้ก็เขาก็แบบหน่อเขาเริ่มเริ่ม ต่อขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ก็แม่ทิพย์สิว่า มันสิอีกโดนอยู่จ้ะกลัวมันสิฮอดหน้าปลูกเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ เมษาพฤษภาพฤษภาพุ่นน่ะพี่น้อง ซัวจะได้ลงเนาะจ้ะซัวมันสิหมดหนาวแม่จ้ะ พฤษภานี่ก็ยังหนาวอยู่จ้ะพี่น้องยังหนาวอยู่ ก็ เลยสิแบบ บ่เร่งเขาเกินไปนะเดี๋ยวเขาโตนใหญ่เร็วแล้ว สิบ่มีหม้องไปจั่งซี้นะจ้ะสิเอาเขาไว้จั่งซี้ก่อนสิแบบ เอาไว้จั่งซี้บ่รดน้ำแต่ว่าเอาเขาเข้าไว้ในนี่ให้แบบ บ่อยากให้หัวเขาเน่าน่ะจ้ะเพราะว่าเราออกมาจากดินเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเรามาใส่กระถางไว้จั่งซี้ก็อยู่ในดินอยู่ดอกจ้ะ แม่ทิพย์คิดว่าคือสิบ่เน่าดอก เนี่ย ลาเขาก็ขึ้นต่อยอดแล้วพร้อม